สภ.ลำพีครับสกัดรถอะไร
ครับผม
ดูการ
ใจเขาเขียนมาอย่างดีนะว่าจุด แยกนิยามของจุดตรวจนะครับ จุดตรวจจุดสกัดด่านนะครับที่เขาวางไว้อย่างดีนะครับ
รถตู้ทึบเนี่ยนะครับตู้ทึบกระบะครับ
แต่เจ้าที่ก็จะเอามาร วมกันนะ
ถ้าจะสกัดตู้ทึบ จะเยอะกระบะตู้ทึบนี่เยอะมาก
จุดสกัดบางครั้งเคยเจอไหมว่าจุดสกัดบอกจุดสกัดแต่ไปตรวจฉี่ชาวบ้านเขาว่า เห็นไหม ใช่ครับ ก็ไม่ได้ห้ามนะ พูดจริงนะ
การรถสองคนสองคนนะครับ
ครับ เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าไปตั้งเป็นจุด เป่าแอลกอฮอล์เลยอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเรียกตรวจค้นนะตอนนี้ยังไม่มีเรียกตรวจค้นนะ
เป็นสิ่งที่ดีนะไม่ดีนะ อย่างน้อยมันก็ลดนะครับลด อัตราอุบัติเหตุนะครับ มันลดได้นะพูดจริงนะ มันลดได้นะครับเราก็ไม่สนับสนุนนะให้ ประชาชนคนไหนนี่มา ดื่มนะครับดื่มแล้วก็ขับรถนะครับเราก็ไม่สนับสนุนนะ ถ้าดื่มมาอะไรมาปั๊บผมไม่ได้ว่าด่านนี้นะ ดื่มมาปั๊บอะไรมาปั๊บไปเรียกสินบนให้เจ้าที่นี่ก็มันก็มีความผิดนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับมันจะเปิดช่องว่างครับให้กับ ตำรวจชั่วๆบางกลุ่มบางพวกนะบางกลุ่มบางพวก
เฮ้ยใช้คำพูดดีๆดิ
อะไรผมไม่ได้ว่าพี่นะนี่
คุณใช้คำว่าตำรวจชั่วๆนะครับ
บางกลุ่มบางพวก
นี่ตำรวจนะครับ
บางกลุ่มบางพวกครับผมไม่ได้ว่าท่าน
คุณพูดของคุณได้แต่นี่ตำรวจทำงานอยู่แล้วคุณบอกว่าตำรวจชั่วๆนะครับ
ผมไม่ได้ว่าท่านครับ ผมไม่ได้ว่าท่านครับผมไม่ได้ว่าท่านผมไม่ได้ว่าท่าน
นะ คุณใช้คำพูดดีๆนะทุกคนมีกล้องนะครับ
ผมไม่ได้ว่าท่าน
กล้องคุณก็ไลฟ์นะกล้องคุณก็ไลฟ์นะ
นี่ผมบอกแล้วผมไม่ได้ว่าท่านผมก็พูดอยู่
คุณบอกว่าตำรวจชั่วๆนะครับ
พี่ฟังชัดๆฟังชัดๆว่าผมไม่ได้ว่าท่าน
ครับ คุณบอกว่าตำรวจชั่วๆ
ผมบอกว่าบางกลุ่มบางพวก
คุณไม่ได้
บางกลุ่มบางพวกครับผมไม่ได้ว่าท่าน
คุณใช้คำอย่างนี้ไม่ได้ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ว่าท่านด้วย
คุณใช้คำว่าตำรวจชั่วๆไม่ได้นะครับ
เอ้า ผมไม่ได้ว่าท่าน ผมไม่ได้ว่าท่านครับท่านอย่าใจเย็นมีเหตุผล
งั้นผมแจ้งความนะ
ใจเย็นครับท่าน
ถ้าผมแจ้งความหมิ่นประมาทนะครับคุณใช้คำว่าตำรวจชั่วๆนะไปผมเชิญเดี๋ยวตามไปดูโรงพักนะผมจะแจ้งข้อหาให้ดู
มินประมาท เดี๋ยว รองเท้าอยู่
ครับ
นี่ผมไม่ได้ขัดขืน
เชิญนะครับในไลฟ์นะครับ
นี่ผมไม่ได้ขัดขืน
เขาใช้คำว่าตำรวจชั่วๆนะครับ
บางกลุ่มบางพวก
โดยที่ไลฟ์ตำรวจอยู่นะครับ
เดี๋ยวรองเท้าก่อนเอารองเท้าก่อนเอารองเท้าก่อน
ไม่เป็นไร
เชิญ
เดี๋ยวผมจัดการเองผมจัดการเองมาผมจัดการเอง
เอารองเท้ารองเท้ารองเท้า รองเท้ารองเท้า
แล้วครับ
เชิญเลยเชิญมา
รองเท้ารองเท้า
เชิญคุณด้วยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเชิญมา
ไม่เป็นไร
ไปเดี๋ยวจะทำให้ดู
ผมก็บอกว่าบางกลุ่มบางพวกนะที่ไม่ดีที่เห็นอยู่นะครับแต่
นะ นะครับ คุณพูดคุณมาดูตำรวจทำงานแล้วคุณบอกตำรวจชั่วๆนะครับ
แล้วผมก็ไม่ได้บอกกลุ่มนี้นะแล้วผมไม่ได้บอกนะผมไม่ได้บอกเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะ
นะ ไม่ได้เป็นไรครับ คุณใช้คำว่าตำรวจครับนะพวกผมตำรวจนะครับ
ดู
เชิญ
เอาว่ากันไปนะว่ากันไป ไม่ว่ากันไม่ว่ากันได้ได้ได้ขึ้นเลยขึ้นเลยได้ได้ได้ไม่เป็นไร
มาเชิญ เชิญครับเชิญ รถ
ไม่เป็นไรดูนะ
ให้มันพอดิบพอดีก็พอนะครับหัวเราะเข้าไปนะ
นะดู
เชิญเอาด้วยไหมครับไปด้วยไหมครับ
อันนี้ผมบอกนะผมก็บอกที่แรกแล้วนะครับว่าบางกลุ่มบางพวกที่ออกสื่อออกข่าว
ไปตามไปนะ ครับ ครับไป
นะครับ
ได้
ออกสื่อออกข่าวนะครับลักษณะแบบนั้นแต่ผมก็ไม่ได้บอก
เดี๋ยวนั่ง ไปเลยครับเชิญ
ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเจ้าที่ชุดนี้
คุณเอาในไลฟ์คุณดีๆนะ
ผมก็ไม่ได้บอกว่าชุดนี้นี่ผมก็บอกเลย
ผมปล่อยให้คุณอยู่กัน
ผู้พี่ฟังอยู่ใช่ไหม
นะครับคุณอยากทำหน้าที่ทำไป
ผู้พี่ฟังอยู่ใช่ไหมโอเคประมาณนั้น
นะครับนะ แต่คุณมา